สวัสดีเพื่อนๆดูทุกคนกันด้วยนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่ค้างคาใจใครหลายๆคนนะครับ นั่นคือหัวข้อที่ว่าโบรูโตะเนี่ยใช้ได้กี่ธาตุกันแน่ครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยสรุปได้ว่าโบรูโตะใช้ได้ทั้งหมด 3 ธาตุนะครับในตอนนี้ นั่นคือสายฟ้า น้ำ และลมครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีคำถามในหัวนะครับว่าที่โบรูโตะมีธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าใช้เครื่องมือหรือเปล่า โดยข้อมูลส่วนนี้เนี่ยได้มีการเฉลยไว้ในโบรูโตะ The Movie แล้วนะครับ หรือถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยก็ตามฉากนี้เลย
ก็แค่ให้ผมใช้คาถาเงาแยกร่างไป3คนก็พอแล้ว ใช้คาถาลมคาถาสายฟ้า ช่วงนี้ใช้คาถาน้ำได้ด้วย
ซึ่งในฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่โบรูโตะยังไม่ได้รับเครื่องมือมาใช้งานนะครับ เลยสรุปได้ว่าโบรูโตะสามารถใช้ได้3ธาตุจริงๆ โดยเรื่องของธาตุประจำตัวนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ก็สามารถที่จะฝึกฝนเพื่อที่จะสามารถใช้ธาตุอื่นๆในบรรดา5ธาตุนั้นได้ครับ อย่างเช่นนินจาในระดับโจนินขึ้นไปนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีการใช้งานธาตุที่หลากหลายนะครับ เขาจึงจำเป็นต้องฝึกแล้วก็ใช้งานธาตุได้ทั้งหมด5ธาตุหลักครับผม ในกรณีของโบรูโตะเนี่ยถึงแม้ว่าธาตุหลักของเขาคือธาตุลมนะครับ แต่ข้อมูลก็ยืนยันมาแล้วครับว่าสามารถใช้อสนีบาตสีม่วง ซึ่งเป็นคาถาสายฟ้าได้เช่นกันครับ ส่วนการฝึกฝนธาตุอื่นๆของโบรูโตะนั้นเนี่ยก็คงไม่ยากอะไรครับ เพราะว่ามีพรสวรรค์ที่ดีอยู่แล้วครับ แถมมีครูแล้วก็มีผู้ฝึกสอนที่ดีหลายๆคนเลยครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ยากเลยสำหรับการฝึกฝนธาตุให้มีหลากหลายได้ครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็คงไขข้อสงสัยได้บ้างนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ